สวัสดีครับ ผมนายชินวัฒน์ ลัดนอก เกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพไร่นาสวนผสมอำเภอประทายครับ
นายชินวัฒน์ ลัดนอก เกษตรกรตำบลตลาดไทร อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา อายุ 31 ปี จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันเป็นประธานสพกเครือข่ายตำบลตลาดไทร และเป็น Young Smart Farmer อำเภอประทาย นายชินวัฒน์ ลัดนอก โตมาพร้อมกับครอบครัวที่มีอาชีพเกษตรกรรม รายได้หลักของครอบครัวมาจากการทำนาและเลี้ยงวัว ต่อมาในปี 2559 ได้ตัดสินใจเดินทางไปทำงานด้านการเกษตรที่ประเทศเกาหลีใต้พร้อมกับภรรยา ระหว่างนั้นได้ส่งเงินให้พ่อกับแม่ปรับพื้นที่นาไว้ทำการเกษตรแบบผสมผสาน ต่อมาปี 2563 เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด-19 จึงตัดสินใจเดินทางกลับมาที่บ้านเกิด ความคิดริเริ่มและความพยายามฟันฝ่าอุปสรรคในการสร้างผลงาน นายชินวัฒน์ ลัดนอกใช้ประสบการณ์จากที่เคยไปทำงานต่างประเทศ การอบรมศึกษาดูงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากเครือข่าย Young Smart Farmer จัดหาเทคโนโลยีหลาย ๆ ด้านเข้ามาช่วยในกระบวนการผลิต และปรับเปลี่ยนเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานในรูปแบบของการปลูกพืชที่เหมาะสมและประหยัดพลังงาน เช่น การใช้โซลาร์เซลล์สูบน้ำใต้ดิน และการให้น้ำผ่านระบบน้ำหยด นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงดินโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยชีวภาพ ร่วมกับปุ๋ยพืชสด ซึ่งนายชินวัฒน์ ลัดนอกได้น้อมนำหลักการทำการเกษตรตามแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในการทำการเกษตร โดยมีแนวคิดไร่นาสวนผสม คือการจัดสรรปันส่วนพื้นที่ในการทำการเกษตรเท่าที่มี โดยการแบ่งสัดส่วน 30 30 30 10 ส่วนที่ 1 พื้นที่ร้อยละ 30 ขุดเป็นสระกักเก็บน้ำ ส่วนที่ 2 พื้นที่ร้อยละ 30 ให้เป็นพื้นที่ทำการเกษตร ส่วนที่ 3 พื้นที่ร้อยละ 30 ปลูกผักพืชสวนไม้ผล ตามความเหมาะสมของสภาพแวดล้อมและความต้องการของตลาดท้องถิ่น และส่วนที่ 4 พื้นที่ร้อยละ 10 ให้เป็นบริเวณที่อยู่อาศัย โรงเรือน และคอกสัตว์ นายชินวัฒน์ ลัดนอก มีพื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมด 20 ไร่ 1 งาน 72 ตารางวา จัดสรรพื้นที่ทำการเกษตรดังนี้ พืชไร่ มีการทำไร่หมุนเวียน ปรับเปลี่ยนตามสภาพดินฟ้าอากาศและความต้องการของตลาด ซึ่งประกอบด้วย การปลูกอ้อยคั้นน้ำและอ้อยโรงงาน ในพื้นที่ 1 งาน ซึ่งเคยพบปัญหาการขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตร จึงเจาะบ่อบาดาลและใช้ระบบน้ำหยด ส่งผลให้อ้อยเจริญเติบโตได้ดี นาข้าว มีพื้นที่ปลูกข้าวพันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 จำนวน 12 ไร่ โดยวิธีการหว่าน มีการผลิตน้ำหมักชีวภาพและฮอร์โมนไข่ไว้ใช้เอง พืชสวนประกอบด้วยพืชผักและไม้ผล ได้แก่ต้นหอม ผักชี โหระพา พริก มะเขือ ตะไคร้ ฝรั่ง กล้วย และมะพร้าว เป็นต้น ปศุสัตว์ มีการเลี้ยงโคเนื้อ ไก่พันธุ์ และไก่ไข่ ประมง มีการเลี้ยงปลานิลและปลาตะเพียน ซึ่งแต่ละกิจกรรมล้วนแต่เกื้อกูลกัน นอกจากนี้ยังมีการจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การไถกลบตอซัง การนำฟางข้าวมาเป็นวัสดุคลุมดิน การทำปุ๋ยหมัก และอัดฟางก้อน ทำให้ในปัจจุบันมีกินมีใช้ มีการแบ่งปัน และมีรายได้ รายวัน รายเดือน และรายปี ด้วยการทำการเกษตรแบบผสมผสาน ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพที่ยั่งยืน ทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีความสุข อีกทั้งนายชินวัฒน์ ลัดนอกยังสามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจได้เป็นอย่างดี